ສະບາຍດີປ້າລຸງ. ໂອ້ຍ ໄປນຳແມ່ຍັງຊະ. ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີສຸຂຸສຸຄົນ. ພົບກັບຊ່ອງນ້ອງສາວหล่าຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຍາມເຊົ້າໆ ກຳລັງຊິໄປ ໂດຍໄປຕະຫຼາດໄປຊື້ເອົາ. ໂອ້ ມັກແຮງເລີຍຊຸດນີ້ ແຕ່ວ່ານີ້ ມັກແຮງ. ເຮົາກໍໃສ່ເສື້ອໂຕນີ້ມື້ວານນີ້ ແຕ່ເສື້ອຂ້າງໃນປ່ຽນເດີຈ້າ. ກຳລັງເດີນທາງໄປຕະຫຼາດບ້ານປັງເນາະພີ່ນ້ອງ ໄປຊື້ຂອງ ມີວຽກໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ. ບັນຍາກາດຍາມເຊົ້າໆ ເຢັນ ຕະຫຼາດເຊົ້າ ຕະຫຼາດນະ ເຂົາເຈົ້າຊິມາແຕ່ເຊົ້າ 8 ໂມງເຂົາເຈົ້າເລີກກັນນະ. ຄືວ່າຫຍັງບໍ່ ຊອບບັນຍາກາດ ເມກາດ ໄມ່ລຳໄມ່ໄລບໍ່ລອຍ <laughs> ອີ ແລ້ວຖ່າຍຄລິບ. ລະຫາຍກໍແຂງ ໂອ້ ຍັງບໍ່ໄດ້ຕື່ນ ໂອ້ ຍັງຕິດເລື່ອງເລີຍ. ໂອ້ ເຈົ້າລະຕື່ນຕັ້ງແຕ່ຕີ 2 ນອນກໍບໍ່ຫຼັບ ຕີ 3 ລຸກມາໜຶ້ງເຂົ້າ. ເຢັນອີ່ຫຼີເນາະ. ຄົວບ້ານເຮົາຍັງວ່າບໍ່ເປັນຕາຢ້ານເດີ ມັນບໍ່ມີໃນຫຼອກກາງ ອັນນ້ອງແຕະໂລດ ໃນຫຼອກກາງ ມັນຕາຢ້ານຕົກ. ໂທດທີ ມືຜູ້ຂາບັງ ນ້ອງຊີໂນ່ກັບນ້ອງແຕະອັນດຽວກັນນັ້ນແຫຼະ ຮ້ອນ. ລູກຂ້ອຍກໍໜາວແຮງວ່າຊັ້ນ ສະບາຍດີບໍ່ໄດ້ວ່າຊັ້ນ.
ເຂົາເອີ້ນວ່ານ້ອງຊີໂນ່ ມັນນ້ອງແຕະໄດ້ລະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ຍ ງົວມັນນອນຕາກລົມພໍດີ. ອຸ້ຍ ງົວໃຫຍ່ ງົວໃຫຍ່
เจอกันอยู่ตลาดเลยเนาะ เพราะว่าเฮาย่านนั้นมันบ่ได้ยินเสียงเฮา เจ้าได้ยินแต่เสียงลม ฮะ โดย
มาฮอดตลาดแล้วพี่น้อง
อิหยัง
อิหยังลอย
ในบ้านนี่เขาปลูกหลาย เขาบ่ฮู้ แต่จะมี เขาบ่ฮู้แล้วมันบ่ออก
มาตลาดบ่
นี่ลอยสิซื้อหยังลอย
มาก่อนหมู่เลย
บ่มีคนเนาะ มีแต่คนขาย
เหลืองทางพี่หน้ามาค่ะ บ่มี ไปซื้ออันนั้นเบิดแล้ววันนึง
เงินกีบเจ้าได้ใช้
ฮะ
เงินกีบเจ้าได้ใช้
มันบ่มี โตละ 30 มายืมแม่ไปจ้า 20 บาท ยืมเลยบาทนึง เพิ่นว่าบ่ให้แลก เอายืม เอาแลกกัน
มันจะ 30 เอา
เอาโลดเลยอะ
กล้วยสุกไหนผัก
<coughs>
กล้วยหอมถุงละ 20 บาท
อ๋อ อยากกินกล้วย
ค่านี่ 20 บาท
หวีเท่าใด 10 บาท
เออ 20 บาท
เอา โอ้ย สามสี่หวีหรือสองหวีก็พอแล้ว
ปกติมันค่อยให้หวี 15 จะค่อยให้หวี 10 อันนี้
โดย
ได้ถุงเดียว ผัดซื้อรถผัดขาดพุดจัก บ่ต้องก็ได้ถุงนะ
สี่
เลาะยังไง เลาะหาซื่อๆ ได้ติ้วมาแล้วเลาะ
สิเอาจักหวี
อยากได้แนว
ห้าหวี
ห้าหวีบ่ บ่ขาดได้ถุงละถุงเนี่ยเอานะ ถุงนา ว่าแล้วมีสองถุง เจ้า
ย่างไปนำกัน โตเท่าไหร่ 200
ฮะ
อันส่งอันนี้
ข้อยเห็นเจ้าใส่
โตละ 200
โต 200 เบิดบ่ อันนี้บ่แม่นติ
คนยังบ่หลายพี่น้องเอ้ย คนน้อยเดียวเลย มาแต่เช้าเกินนะ มีแต่แม่ค้าพ่อค้า คนซื้อน้อยเดียว แต่เก่าคือคนหลายเนาะ หรือมันยังบ่สวายบ่ หรือว่าเขาไปทางใดหมด มันบุญบ้านนาคำนำบ่ เสื้อผ้าเต็มเลย มีแต่เสื้อผ้าพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งหยังอีก
เสื้อใน เสื้อตัวนมเนาะ
ของที่ได้มาพี่น้อง มีหอมป้อเนาะ สิเอาไปใส่น้ำตก มีหมากถั่ว มีบวบ มีหน่อไม้ แล้วก็มีกล้วยเนาะ แล้วก็อีหยังอีก
เฮ้ย
หยัง
แฟบ แล้วก็ส่งของใส่
เฮ้ยหยัง ไปซื้อปลาพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้มีแขกมาเนาะ ย่านมันบ่พอกิน หมูก็ซื้อเฮ็ดแล้วแหละ สิเฮ็ดน้ำตกเนาะ กำลังย่าง 3 โล หมู แต่ว่าย่านบ่พอ น้องสาวหล่าก็เลยไปเอาปลามาอีก บ่ฮู้ว่าสิเอาจักโล มื้อนี้คนอยากหน่อยเนาะ แม่ค้าพ่อค้านั้นหลายอยู่ แต่ว่าคนซื้อหน่อย มันยังเช้าบ่หรือแนวใด ตลาดบ้านนอกเฮาพี่น้อง บรรยากาศบ้านๆ อยู่บ้านนาห้อยปัง เมืองสองคอน บ้านน้องมินนี่นั่นแหละเนาะ บ้านพ่อน้องมินนี่ ย่าน้องมินนี่ ใช้เวลามาก็บ่เกิน 5 นาที 10 นาที ขี่รถก็ได้เนาะ ประมาณ 3-4 กิโล ประมาณนี้แหละพี่น้อง ประมาณ 3-4 กิโล จากบ้านนาโมงมาหาบ้านนาห้อยปัง โลละ 80 จักโล
2
2 โลก็ 160 ทอนมาเท่าใด
840
840 ก็ถืกแล้วเนาะ
โดยไปโลด แม่สิไปไหน
สิไปไส
อยากกินน้ำอยู่เลย
โอ้โห
ไอ้หมากกล้วยนี่ซื้อไปให้เขาเจ้าห่อข้าวต้มอยู่เฮือนบุญพี่น้อง
แม่น อันซื้อไปห่อข้าวต้มอยู่เฮือนแม่ใหญ่ หม่องแม่ใหญ่เพิ่นเสียเด้ มื้อนี้เป็นมื้อ
ลูกสาวกินตัวอิ่มคือ
มื้อนี้เป็นมื้ออันห่อข้าวต้มขนมเนาะ
แคมทางเด้อ
แล้วก็คั่วหมากพริก ข้าวคั่วนั่นแหละ น้องสาวหล่าก็สิขึ้นไป
สวยๆ พุ้นแหละ แต่เชี่ยวข้าวต้มขึ้นไปเนี่ย เขาเจ้าห่อข้าวต้ม
ก่อนบ่ ลาเลยพี่น้อง ลูกสาวก็ไปกินน้ำ ขอบใจสู่คู่สู่คนที่เข้ามาเบิ่ง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ ช่องน้องสาวหล่า พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี